เอ้าใครโหลดไม่เป็นบ้างครับ APK ตัวใหม่ 2.1 ตามนี้เลยจ้าเข้ามาที่ Discord Server หรือว่าเข้าไปที่เพจ Gta Morgan City เพื่อขอลิงก์โหลดนะครับ ถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือเข้า Discord มาโหลดที่ห้องประกาศได้เลยครับ ตอนนี้นะ เป็น Beta Test อยู่ มีอะไรแก้ไขปัญหาตรงไหนก็ส่งแจ้งเรื่องไปให้แอดมินได้ กดดาวน์โหลดเลยครับ กดไป กดดาวน์โหลดต่อไป ไม่ต้องกลัวอันตรายครับ ปลอดภัยครับ ดาวน์โหลดอีกครั้งแล้วกัน ผมเคยดาวน์โหลดแล้วไง อ่ะกดติดตั้งเลยนะ แล้วก็กดติดตั้งครับ ง่ายๆเองแค่นี้นะ กดติดตั้งเสร็จต้องทำไงต่อ เดี๋ยวไปดูกัน นี่มันก็จะพาแบบเข้าแอปนะครับ ถ้าของเครื่องไหนมันก็อาจจะต่างกันนิดนึงครับ แต่ว่าการติดตั้งก็เหมือนกันหมดครับ ง่ายๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดการใช้ใหม่ด้วยนะครับ ใช้ขณะใช้แอปปุ๊บอนุญาตการแจ้งเตือน มาแล้วครับอาจะมีให้เลือกอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกนี่คือ 10 กิกะไบต์บวกนะครับ ทรัพยากรแบบเต็มครับไอแบบเต็มเนี่ยคือจะเห็นทุกอย่างในเซิร์ฟเวอร์และใช้ได้ทุกฟีเจอร์เลย ส่วนทรัพยากรแบบจำกัดก็คือ 4 กิกะไบต์เกือบ 5 กิกนั่นแหละ ก็จะมีเห็นแค่พวกรถแล้วก็แฟชั่นบางอย่างนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นแบบเต็มครบ แต่ว่าเห็นบางอย่างนั่นเองสำหรับผู้เล่นที่พื้นที่ไม่พอหรือว่าเครื่องไม่ไหวนั่นเองนะครับเอาผมจะโหลดแบบเต็มแล้วกันนะครับ 10 กิกะไบต์เลยตัวนี้โหลดเลย ทีนี้เราก็รอให้มันดาวน์โหลดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้เล่นเขาโหลดกันเยอะอาจจะช้าหน่อย แต่ว่าเหมือนจะเริ่มซาซาลงแล้ว ผมก็โหลดเร็วขึ้นนะเนี่ยทำไปเล่นไปหลายๆคนอาจจะงงในขั้นตอนนี้ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ แค่รอแค่นั้นเอง ห้ามออกแอปด้วยนะ ถ้าออกแอปอาจจะนั่งโหลดใหม่หรือว่าโหลดไม่สำเร็จ อาจจะมีอาการเด้งอะไรพวกนี้ได้ครับ ประมาณนั้น รอเลยไหลยาวกันไปครับ APK ตัวนี้เนี่ยเป็น APK ที่พัฒนามาเป็นปีเลยก็ว่าได้ครับ กว่าจะเป็นรูปเป็นร่าง กว่าจะได้ระบบที่เสถียรลื่น หรือให้ทุกคนได้แบบรับชมรับการเล่นที่ดียิ่งขึ้นกว่าตัวเก่าๆเนี่ยก็คือใช้เวลานานมากๆนะครับ พอสมควรเลยแหละ นานแบบนานจริงๆรอเป็นปี ประกาศตั้งแต่ปีที่แล้ว หรือว่าปีอีกที่แล้วอีกวะไม่แน่ใจครับ แต่นานมากครับกว่าจะได้เล่นกันก็เกือบสิ้นปี 2025 เลยก็ว่าได้ เออ ตอนแรกบอกเอาไว้ต้นปีนะครับแอดมินแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาในการทำหน่อย มันเป็นแบบว่าเกมเก่าแล้วอะมันไม่มีแทบจะไม่มีการพัฒนาเลยนะครับ เป็นเกมเก่า คือต้องมานั่งแงะต้องนั่งแกะตรงนู้นตรงนี้คือโอ้โห สารพัดคนทำนี่คือสุดจัดมากนะ แบบสุดจริงนะเฮียคนทำ APK ตัวเนี้ย ในวงการ SMP บ้านเราเนี่ยอย่างประเทศไทยก็ นี่แหละครับก็ถือว่าดีเลยนะ ได้เล่นกันที่แบบเล่นมือถือ นอกจากแบบ PC มันอยู่บ้านไงต้องอยู่บ้าน แต่มือถือเนี่ยเราสามารถพกไปเล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าแต่จะตอนขี้ก็ตามนะครับนะฟาร์มแม่งขี้อยู่แม่งก็นั่งฟาร์มอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยพกพาสะดวกครับนะเหมาะมาก สำหรับ APK ส่วนฟีเจอร์ต่างๆที่มันจะมีเพิ่มเข้ามาหรือว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปนำเสนอให้ชมกันแบบจุใจนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ ว่ายังไงดีล่ะสอนติดตั้งแล้วก็เบื้องต้นก่อนว่าควรทำยังไงดีนะ เวลาเข้าเกมมาแล้ว ใครยังไม่สมัครหรือว่าใครสมัครแล้วก็เดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับโหลดเสร็จแล้วครับ ง่ายนิดเดียวเป็นไง และนี่คือ หน้าเข้าเกมครับ ถ้าเกิดว่าใครมีรหัสหรือว่า ID แล้วเนี่ยเราก็ใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านเข้าเกมได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มี รหัสผ่านก็สมัครบัญชีตรงนี้ ใส่ชื่อในเกมปั๊บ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  ชื่อในเกมก็ตั้งตามใจชอบเลยครับ ของผมก็ซิดดาวเนาะ ตั้งแบบนี้ แบบนี้นะตั้ง ชื่อเนี่ยตัวแรกคือต้องตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่ แล้วก็นามสกุลตัวหลังก็พิมพ์ใหญ่ แล้วก็จะมีขีดตรงกลางครับ ขีดตัวเนี้ย เนี่ยขีดในแป้นจะเป็นขีดตรงเนี้ย แล้วก็เราก็ใส่รหัสผ่านที่ชื่นชอบเลยครับเอาที่จำได้นะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวไปเดือดร้อนแอดมินให้เปลี่ยนรหัสผ่านอีก แล้วก็โค้ดเนี่ยไปขอที่เพจครับเพจ Gta Morgan City ขอยังไงก็ไปขอแอดมินเลย ทักไปเลยในเพจแอดมินครับขอโค้ดหน่อยเดี๋ยวเขาจะให้วิธีการและขั้นตอนในการขอนั่นเอง ผมเข้าสู่ระบบดีกว่าครับ ผมสมัครไว้แล้วเนาะ ไว้ทีหลังเลยอันนี้ ชึบชึบ ใส่ชื่อผมครับ ผมใส่รหัสผ่านแป๊บนึงนะ นี่เริ่มเกมเลยครับ ปั๊บ มาดูกันว่าภายในมันจะเป็นยังไงกันนะวิจะเข้าเกมเร็วนะ ผมจะบอกว่าเข้าเกมเร็วมาก เข้าแบบเร็วจัดอะเข้าไปในเกมอะ ดูนะ เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้ว มาละ นี่ เอา OTP อันนี้ผมยืนยัน Discord ไว้นะ ก็เดี๋ยว กด OTP ใน Discord ก่อน โอเค เรียบร้อย
โอเคครับ
เอาละครับ เข้ามาแล้วครับ อู้สวยนะเนี่ย ก่อนอื่นเลยเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยทุกคนก็คือตั้งค่าตามผมก่อนเลยแล้วกันนะ อ่ะ กด setting ตามนะ ต้องตั้งค่าภาพก่อน ถ้าเราอยากเล่นภาพสวย เพราะตอนนี้มันยังไม่สวยมากไง เราก็ปรับไปเลย ปรับสุดไปเลยนะ อันนี้ก็ shadow ก็เปิดไป ถ้าใครมือถือไหวก็เปิดไปเลยนะ สุดไปเลยนะ ของผมมันไหวอยู่แล้วไงลื่น ส่วนเสียงนี่ก็ปิดให้มันแบบน้อยๆหน่อย เพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับ หรือว่าปิดไปได้เลยก็ยิ่งดีครับ ถ้าใครไปใส่หูฟังนะ มีตรงไหนให้ตั้งค่าอีกตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเป็น low นะ โอเค แล้วก็มีตั้งค่าปุ่ม ปุ่มพวกนี้ก็ตั้งได้ครับ เนี่ยตั้งได้ ถ้าปรับสุดเนี่ยคือปุ่มมันจะน้อยลง หรือเราจะขยับปุ่มก็ปรับไป นะ ใครชำนาญในการปรับปุ่มก็ดูตามผมได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้พอละ นี่มันก็จะแจ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ เป็นไง ไปหาที่คนน้อยๆดีกว่านะครับ ในการตั้งค่าต่างๆ ดูสิ มาแล้ว อันดับแรกเนี่ยคือแชทเลยครับ ไอแชทตัวเนี้ย เนี่ย คือแม่งตัวน้อยชิบหายใช่ไหม กดตรงนี้ครับ กดขีดซ้ายเนี่ย ซ้ายตรงจอล่างแผนที่เนี่ย ขีด3ขีดเนี่ย ตรงนี้ แล้วเรามาตั้งค่าครับ คุณจะปรับแบบไหนนี่อัตราส่วนภาพด้วยนะ เนี่ย นี่ให้มันเหมาะสมกับโทรศัพท์ แต่ผมแนะนำ19:9 16:9 นะ แล้วก็มีความโปร่งใสของปุ่มตรงนี้ ตรงนี้ความโปร่งใสของปุ่มนะ ปรับได้ แล้วก็ FOV ครับ ปรับได้เหมือนกัน ปรับเป็น 90 แล้วกันนะ เวลาหน้าแชทก็เปิดไว้ แล้วก็มี frame rate ปรับเป็น 120 ความไวหน้าจอก็ผมเอาช้าๆแล้วกัน หรือใครจะปรับเร็วก็ได้นะ แล้วก็สภาพอากาศครับ เปลี่ยนเวลาได้ ผมชอบ6โมงเช้ามันสวยดีนะ เนี่ย โอเค เปลี่ยนเวลาได้ครับ จะเลือกเวลาไหนก็ได้ มีให้เยอะมาก นี่ เป็นไง สะดวกไหม ดูตั้งค่าใหม่ เราก็จะมีพวก HUD นะครับ ปิดเปิดได้ แสดงผล FPS ปุ่มใช้ยาก็มี แล้วก็ขนาดตัวอักษรนี่ปรับตรงนี้ก่อนเลย เอาแบบที่เราแบบถนัดนะครับ แล้วก็พอดีกับที่เราชื่นชอบเลยนะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ขนาดของไมโครโฟนก็ปรับได้ประมาณนี้ เลื่อนลงมา จุ๊บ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  แล้วก็มีเสียงนี่เปิดได้ระดับ เสียงความ smooth ก็ปรับได้ ระดับเสียงไมค์แล้วก็อันนี้คืออะไร ไม่รู้เปิดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ปิดเสียงทวิตครับ ตั้งค่าก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เนี่ย
ทั้งซ่อมทั้งเติมครับ
เป็นมุมมองที่แบบแจ่มอยู่นะ เนี่ย มี UI ดูสิ UI ก็สวยอยู่นะ พอได้พอได้นะครับ
ใครมาปี้ด
ช่าง
ไอ้พวกนี้มันพูดอะไร
อเดี๋ยวนี้ครับ
ไปไหนครับ
ในเกมผมไม่ได้ยินนะ หนีก่อน ดีก่อนจะรีวิว แล้วก็มาดูครับกระเป๋าครับ ที่อยู่แถบด้านล่างไอ้ตรงนี้นะ แผนที่ กระเป๋าก็จะมีโห เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ดูใหญ่นะ มีกระเป๋าหลากหลายแบบครับ แล้วก็มันจะมีแบบใส่แฟชั่นได้ทีละส่วนนะ แบบง่ายๆเลยครับ ดูสิ เป็นไง โอ้ เออ ดีเนาะ แล้วก็มีไอ้3ขีดล่างซ้ายสุดตรงนี้ ก็คือจะเป็นกระเป๋า 1.0 มั้ง เอ๊ะ กดไม่ได้แล้วฮะ ช่างมันแล้วกันเรามาดูครับ มันจะมีเมนูตัวละครนะครับ ตรงนี้อันแรก เรามาดู UI ก่อนเลยเดไอ้3ขีดตรงล่างแผนที่นะ เมนูตัวละครก็เอาไว้เช็คข้อมูลครับ แบบประมาณนี้ แล้วก็เมนู Y ประมาณนี้ มีอะไรอีก GPS นำทาง ลองเลือกสักสถานที่หนึ่งสิ งานสีข้าว นี่ GPS จะนำทางแบบนี้เลยครับ โอ้แจ่มแฮะ เดี๋ยวดูในแผนที่สิ ในแผนที่ก็จะเป็นแบบว่า เส้นเลยครับ เป็นเส้นไปให้ แต่อาจจะมีขาดบ้างในบางส่วน แล้วก็นี่ปุ่มใช้ยาผมก็เปิดใช้มาเมื่อกี้ สามารถสาย story ใช้ได้นะ เดี๋ยวขอปิด GPS ก่อนเอาปิดไม่ได้ว่ะโอ้ต้องไปแหเมนแก่เนี่ย มีอะไรอีก มือถือโอ้มือถือก็แจ่มว่ะ มือถือแจ่มอยู่นะ มีทวิตเตอร์ แค่ถ่ายรูปอะไรก็มีนะ เล็กน้อยว่ะ ว่าแต่มันออกรูปจากทวิตเตอร์ไงเนี่ย ชิบหายแล้ว ไอ้ชาย อ๋อ กดตรงนี้ โอเค <laughs> มีอะไรอีกไหม มีเรียกชงเรียกช่างเนาะ เรียกตำรวจ มีการใช้ธนาคารแอป อู้เยอะมากอะ่ะ เยอะฮะ เยอะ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  อู้ราคาตลาดเต็มเลยฮะ เนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็มีการพิมพ์รายชื่อเบอร์โทรเนาะ สามารถโทรออกได้ GPS ก็มีให้กด โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก รถส่วนตัวครับ นี่ ผมมีรถส่วนตัวอยู่นะ กดใช้งานดูสิ นี่อ้าว แต่ว่าเหมือนจะบั๊กคือสตาร์ทรถไม่ได้ครับ รถพังอยู่นี่หว่า แป๊บนึงนะ ซ่อมก่อน อุ้ยกดใช้ไม่ถนัดเลย ของใหม่ อ่ะ สตาร์ทรถไม่ได้แฮะ อันนี้ต้องรอแก้ไขนะครับ แล้วก็ต่อไปก็อะไรเนี่ย ร้านค้า donate มีอะไรอีก ท่าทางการเต้น เฮ้ย ไอ้ยะ นี่มีท่าให้เต้นด้วยครับ เท่ไหม ชึบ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  เย็บเยอะเย็บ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 เท่จัดบอกเลย โอเค แล้วมีอะไรอีก จัดการตัวละครก็พวกเปลี่ยนจุดเกิดเปลี่ยนรหัสผ่านตั้งค่าต่างๆยืนยัน Discord ออกจากแก๊งออกจากงานก็มีเพียบเลยครับนะ มาลองใช้กันดูได้เมนูนี้ แล้วก็มีดูผู้เล่นออนไลน์อู้นี่ดูสถานะ มีหมอมี ตำรวจไหมมีช่างมีแท็กซี่ คนออนไลน์ตอนนี้อยู่ 300 ในช่วงบ่ายได้ คนจะเยอะช่วง peak time ก็ช่วงหลังรีเซิร์ฟ แล้วก็มีอะไรอีก สังคม อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแก๊งครับตรงนี้เกี่ยวกับแก๊งนะ แล้วก็ช่วยเหลือ คำสั่งทั่วไป อ๋อ คำสั่งครอบครัว งานไหนทำไหนได้บ้าง โอเค มีบอกหมดเลย แล้วก็อะไรอีก แล้วก็มีตั้งค่าตรงนี้ น่าจะหมดแล้วครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ย ก็ลองไปรับชมกันดูนะครับ ผมก็มาแนะนำแค่เบื้องต้นพื้นฐานก่อน เนี่ย พวก UI อะไรเนี่ย ตามทันไหม อาจจะอธิบายเร็วไปหน่อยนะ คิดว่าจะตามทันกันไหมครับ รีวิวแบบนี้ ไปเรื่อยไง ถ้าเข้าใจก็ดีครับ เอ้ย อย่าลืม ลองปิด UI สิ ถ้าเราปิด UI ล่ะ ปิดอันนี้ยาวไปก่อน ถ้าปิด UI ก็คือแผนที่หาย แล้วก็เห็น UI แบบนี้ครับ เฮ้ย แบบนี้ก็สวยอีกแบบนะ แบบสาย story ไว้เล่นอะไรเงี้ย ใช่ไหม story ชอบไหม สาย story
พี่ไปส่งหนูที่เดิมดิพี่ไปเร็วๆถ้าพี่ไม่ขับรถอ่ะโอ้รถ
ชอบไหมครับ น่าจะชอบแหละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเปิด UI ก็จะมีลูกตาขวาบนเนี่ยเห็นไหม
แม่งบอกแรงไม่ขับให้ดูเลย
กดไปทีหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิม แจ่มไหม แจ่มแมวฮะ และแชทสามารถกดแชร์แล้วก็ปิดแชทไปได้ครับ นี่ ประมาณนี้ เป็นไงครับสำหรับการรีวิว APK สอนติดตั้งแล้วก็รีวิวเบื้องต้นพื้นฐานนะครับ เป็นไง ชอบไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe คลิปด้วยนะครับ ไม่ใช่ครับผู้ขายสิกดไลค์ Subscribe ช่องครับผมนะ ช่องSIT THE GAME นะ มานำเสนอให้ทุกคนชมแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะ จะกลู่